โอเค แล้วมา โอ้ยแล้วเป็นตัวรูบิกรูบิกรูบิซื้อ การเจนนะ เอ๊ะอย่าบอกนะว่าตานี้ อยู่ที่เดียวกับคุณโจนัส เอาว่ะแล้วคุณโจนัสกดเช็คอินแล้วคือ
You summoned me.
<laughs> ตกใจด้วยดิตกใจด้วย วายด้วยเขาข้ามมา เขาเปลี่ยนเป้าหมายเขาเปลี่ยนเป้าหมาย เขาเปลี่ยนเป้าหมายซื้อ เฮ้ย หนึ่งแผล โอ้แล้วกระตุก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 อะไร สวัสดีครับสวัสดีคุณมินนี่ด้วยครับยินดีต้อนรับนะ เฮ้ยเราไม่โดนไอ้นม แล้วล่วงนะช็อตเนี้ย เฮ้ยเราไม่ล่วง เฮ้ยแล้วรอดโอเค หลุด คิดว่าหลุดใช่ เขาต้องมาอยู่แล้วแหละถอนขนาดนั้น <laughs> อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เล่นให้ฝากช่วยที ช่วยทีช่วยที อ่าแล้วเขายิงว่าแบบนี้ก็ฉีกข้ามแมสแค่นั้นแหละ แล้วเราเก็บลายแล้วกลับมา juke แมสเดิมแค่นั้น เอาว่ะ แล้วเราวนแบบสเต็ปแบบหมอลำ เป็นสเต็ปหมอลำ แล้วเป็นสเต็ปหมอลำ ใครเล่นเนียอยู่ตรงนั้นอ่ะเห็นนะ อุ้ย แล้วฉีก ไม่มันจะโยนใส่ฝั่งนี้ก่อนปจ อื้อ แล้วโดดไปก่อน เอาปจอยู่นี่เหรอโอเค วิ่งเข้าแมนนี้ก่อน เฮ้ยแล้วไอ้หมอนี่มันดักทางเก่งว่ะ หน่อไม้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 อ่ะปจดูเอาเล่นอะไรก็ได้ โอ้โห แอบเลยแอบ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  แต่เขาจะไม่เห็นใช่ป่ะรูบิกที่พื้นอ่ะ โอเคนั่นดีเลย โอเค งั้นก็มาดีหนุ่ม โอ้ยติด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  นี่แล้วโดดมาอย่างก้าวร้าว โอ้แล้วติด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  เฮ้ยเราไม่โดนเราไม่โดน ยังอยู่กับผมยังอยู่กับผม รูบิกอยู่นี่ไง อุ้ยเดี๋ยวฉีกออกให้ถ้างั้นอ่ะจะได้เก็บรูบิกได้ ฉีกละฉีกละฉีกละ เห็นนั้นน่ะเห็นนั้นน่ะ น่าจะได้นะน่าจะได้นะ หนีเลยหนีเลย อุ้ยแล้วกดกระแทกเมื่อกี้กระแทกไม่โดนหน้า เขาไล่ต่อแน่นอน เพราะเขาหมั่นไส้สุดๆแล้วเปแค่นั้นแหละ เล่นบันเล็กเล่นบันเล็ก ไม่เล่นไม่เล่น ย้อนกลับมา เราไม่เล่นเราไม่เล่น เฮ้ย เล่นไม้ไปแผ่นเดียว <laughs> ประหยัดสุดบอกเลยเราเป็นทีมงานประหยัด เขาไล่ปจ เหมือนเจนจะติดตรงนี้แล้วเดี๋ยวน่าจะต้องหาตรงอื่นเล่นละ ตรงนี้เจนติด3เจน ได้เลยเดี๋ยวน่าจะต้องฉีกให้ ลากเข้าบ้านเล็กให้ครับ เขาไล่เขาไล่ โอ้โอ้โอ้ไม้บ้านเล็กเสียเนี่ย ไม้บ้านเล็กเสียไม้บ้านเล็กเสียขอโทษทุกคนไปละ โอ้โหแล้วอะไรวะเนี่ยนี่มันโซ่หรืออะไร ทำไมโดนโซ่เยอะขนาดเนี้ยแต่เขามานะ งั้นแน่จะหลอกไฟ อ้าวแล้วพับไม่ลงอ่ะ